รวบรวมคำทำนายจากโหรชื่อดัง ชะตาบ้านเมืองรัตนโกสินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายตรงกัน ปัญหาเศรษฐกิจรุนแรง ระวังปลายปี แนะนำถือเงิน ทอง ทรัพย์สินที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ กรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ สองร้อยสี่สิบสอง ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ชะตาดวงเมืองปีมังกรนี้จะดีหรือร้าย ซึ่งในวันนี้เราได้รวบรวมคำทำนายจากโหรชื่อดังแต่ละท่านไว้แล้ว มาดูกันว่าโหรแต่ละท่านทำนายทายทักไว้อย่างไรบ้าง เริ่มจากท่านที่หนึ่ง อาจารย์วรพลไม้สน กรรมการมูลนิธิสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระสังฆราชูปถัมภ์ ดวงเมืองตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยจะเกิดอาเพศ โดยการโคจรของดวงดาวที่เกิดขึ้นตอนนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในสมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นช่วงที่โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ทำให้วิถีชีวิตผู้คนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างรวดเร็ว หากตีความในบริบทของโลกปัจจุบันนี้ ประเทศไทยน่าจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องการเงิน อาจารย์วรพลได้กล่าวถึงนโยบายการแจกเงินดิจิทัลว่าจะแจกในรูปแบบใดไม่ทราบ แต่ไม่ใช่เงินที่มาจากภาษีรายได้ แม้จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้เพียงแค่ช่วงสั้นๆ จากนั้นก็จะเป็นช่วงขาลง เพราะการเงินขยายตัวอย่างผิดปกติ และปัญหาเศรษฐกิจน่าจะรุนแรงตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และจะมีผลต่อเนื่องอย่างน้อย เจ็ด ปี แนะนำให้ถือเงิน ทอง หรือทรัพย์สินที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ เพื่อให้มีเสถียรภาพ ไทยเผชิญกับความผันผวนทางด้านการเงิน เศรษฐกิจ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายน จนถึงปลายปี สืบเนื่องจากระบบการเงินโลก ส่วนดวงของผู้บริหารประเทศยังคงไปต่อได้ แต่น่าจะมีปัญหาช่วงปีที่สาม แต่หากนโยบายเงินดิจิทัลทำได้ไม่ดีก็จะมีปัญหา สรุปแล้วดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในมุมมองนักโหราศาสตร์ยังไม่น่ากลัว ส่วนเรื่องสภาพอากาศไทยต้องเจอกับอากาศแล้ง ร้อนต่อเนื่องนานขึ้น ลมประจำฤดูฝนจะแปรปรวน ลมที่มาจากทะเลจะรุนแรงขึ้น และอาจเจอพายุคล้ายดีเปรสชันตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป ท่านที่สองคือโหรฟองสนานจามรจันทร์ ดาวมฤตยูจะอยู่ที่ราศีพฤษภไปถึง สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นระยะเวลา เจ็ด ปี โดยในช่วงเวลานี้ระยะการเกิดเหตุร้ายจะถี่จะห่างกันไปตามลีลาของดาวจรที่มีขนาดเล็กกว่าดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์กำลังจะโชคร้ายเพราะมีเกณฑ์ลบมาเสริมตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระเสาร์จรซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดที่เห็นด้วยตาเปล่าที่แทนที่จะเดินในราศีกุมเพื่อให้คุณอย่างเดียวกลับทำมุมกับราศีพิจิกที่เป็นมุมมรณะของเมืองซึ่งจะส่งเสริมให้เกิดการเจ็บการตายหรือความเสียหายหมู่เมื่อดาวขนาดเล็กโคจรเข้ามาซึ่งโอกาสเกิดเหตุเหล่านี้จะมีแต่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งทางดิน น้ำ ลม ไฟ เศรษฐกิจตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จะเต็มไปด้วยปัจจัยลบ แต่สิ้นปีจะเริ่มมีปัจจัยบวกมากกว่า เป็นช่วงเวลาฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ๆ จะเกิดขึ้น ในขณะที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจบางส่วนจะค่อยๆหายไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายด้านระบบเงินตรา ดวงในปีนี้ประเทศไทยยังดึงดูดต่างชาติเข้ามา ซึ่งอาจส่งผลทั้งดีและร้ายอีกด้วยสำหรับท่านที่กังวลกับสถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโหรฟองสนานได้แนะนำคาถาพญานกยูงทองหรือโมรปริตอีกด้วย ท่านที่สามคือสินแสเข่ง อาจารย์ชนมทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปีมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมือง เกิดความขัดแย้งรุนแรงในทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นราชการ ศาสนา หรือแม้แต่วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจและการเงิน ความแตกแยกในสังคม ดวงผู้นำประเทศไทยตกชะตาศัตรู ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน ซึ่งหากเกิดขึ้นจะส่งผลดี จะเกิดเหตุภัยพิบัติที่ทำให้เกิดการสูญเสีย ทั้งอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ดินถล่ม น้ำท่วม หรือสึนามิ ส่วนธุรกิจที่จะรุ่งเรืองในปีนี้ ได้แก่ ด้านอุปกรณ์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ อาหาร น้ำดื่ม น้ำหอม น้ำยาเคมี น้ำมัน ท่านที่สี่คือโหรโสรจะนวลอยู่ ฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายว่าปีนี้เป็นปีแห่งไฟสงคราม เกิดการจลาจล การก่อการร้าย ความสูญเสีย จะเป็นปีแห่งการก่อการร้ายที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ที่ทำให้เกิดการเสียชีวิต รัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิด ให้ระวังการปลุกระดมม็อบ จะเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายน หากมีนักการเมืองหรือผู้ใดปลุกระดมความรุนแรงจะลุกลาม สถานการณ์ในภาคใต้จะทวีความรุนแรง กลุ่มก่อการร้ายใช้อาวุธหนักจนเกิดการสูญเสีย โรงเรียนและสถานที่ราชการจะถูกเผาทำลาย จนเจ้าหน้าที่ไม่อาจควบคุมสถานการณ์ได้ ซึ่งเกิดจากการยั่วยุจากฝ่ายที่หวังให้เกิดการแตกแยกเศรษฐกิจในประเทศไทยก็ยังคงแก้ปัญหาไม่ได้ เช่นเดียวกับเศรษฐกิจโลก ธนาคารของรัฐไม่สามารถฟื้นเศรษฐกิจได้ ตลาดหุ้นจะถูกกระทบเป็นแนวดิ่งตลอดปี คนไทยจะยากจน เกิดการลักขโมยมากขึ้น โรคภัยไข้เจ็บจะระบาดรุนแรง จนผู้คนและสัตว์เลี้ยงล้มตาย ให้ระวังการกลับมาของไข้หวัดนก หรือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ จะเจอวิกฤตภัยแล้ง และขาดแคลนน้ำที่รุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี และระวังน้ำป่าไหลบ่าจนเกิดน้ำท่วมใหญ่ ท่านที่ห้า อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ประเทศจะรุ่งเรือง ประชาชนมีความสุขสงบสันติ การค้าขายกับต่างประเทศดี กิจการศาสนาแพร่หลาย การกุศลก้าวหน้า ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวกาลกินีจร ให้โทษทางด้านกฎหมายและศีลธรรม เกิดการใช้กฎหมายชิงไหวชิงพริบเพื่อผลประโยชน์ การค้าขายรุ่งเรือง ภาษีอากรเพิ่มขึ้น แต่ประชาชนจะจ่ายภาษีน้อยลง แต่จะได้รับอานิสงส์มาก ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกองทัพจะเกิดความล้มเหลว มีการสูญเสียทางสถาบันการเงินและตลาดหุ้น กลวิธีทางการเงินจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ให้ระวังการแข่งขันทางการเงินที่รุนแรง และภาวะเงินเฟ้อ การเกษตรแบบดั้งเดิมจะสร้างความมั่นคงให้กับการบริหารราชการแผ่นดิน ผู้ใช้อำนาจ เช่น นายกและคณะรัฐมนตรีจะได้ลาภผลจากการงานที่เคยทำไว้ หรือกำลังทำอยู่ หรือได้รับผลดีจากรัฐบาลชุดก่อน รัฐบาลจะมั่นคงก้าวหน้าแม้ต้องเผชิญกับฝ่ายค้าน สำหรับเกณฑ์ร้ายการบัญญัติกฎหมายการเงินจะชะงัก รัฐบุรุษหรือสสคนสำคัญบางคนอาจถึงแก่กรรมจนต้องมีการเลือกตั้งซ่อม เกิดการสับสนวุ่นวายในสภาหรือพรรคการเมือง ปัญหาคดีเกี่ยวกับการสื่อสาร การหมิ่นประมาท การเดินทาง การขนส่ง ให้ระวังศัตรูลึกลับจากต่างประเทศ ระวังความอับโชค เสื่อมเกียรติ ที่จะกระทบโรงพยาบาล ราชทัณฑ์ โรงงาน การกุศล นอกจากนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดอุปราคาสี่ครั้ง เกษตรกร กรรมกร แรงงาน อาจนัดหยุดงาน เกิดอาชญากรรม โรคภัยไข้เจ็บ เกิดความยุ่งยากทางศาสนาและการศึกษาระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางท่องเที่ยว ทั้งทางบกทางทะเล จะเกิดภัยแล้งและน้ำท่วม อาชีพที่ต้องเกี่ยวกับน้ำจะได้รับความเสียหาย เกษตรกรจะเดือดร้อน พืชผลผลิตเสียหาย อย่างไรก็ดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเรื่องดีหลายเรื่อง และเรื่องดีมากกว่าเรื่องร้าย ไทยจะยังเดินต่อไปได้ ท่านที่หก อาจารย์โจ้ อานัท สันคชา เป็นปีที่จะเกิดโครงการใหญ่ๆมากมาย แต่เป็นแบบซ่อนเร้นไม่เปิดเผย การค้าขายมีการติดต่อเชื่อมโยงจากแดนไกล ในภูมิภาคเอเชียแบบลับๆ การเจรจาต่อรอง ไอเดียต่างๆ ด้านการลงทุน จะส่งผลดีต่อการคลัง การพัฒนาด้านกฎหมายต่างๆ และด้านอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นสำหรับด้านกฎหมาย ระเบียบ จริยธรรม ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์จะถอยหลัง เกิดการผิดเพี้ยน ให้ระวังอุบัติเหตุด้านภาคพื้น เช่น ดินถล่ม อุบัติเหตุใหญ่ต่อเนื่อง การเลือดตกยางออก อุตสาหกรรม เกษตรกรรม อสังหาริมทรัพย์จะมาแรง ที่ดินจะราคาพุ่ง จนนักธุรกิจต่างชาติอาจจะอยากกว้านซื้อ ให้ระวัง นักลงทุนต่างชาติเข้ามาสร้างปัญหา นอกจากนี้ ธุรกิจกลางคืนจะได้รับผลดี กลุ่มทุนระดับเจ้าสัวได้รับผลดี ในขณะที่ประชาชนยังคงต้องดิ้นรนอยู่ และทั้งหมดนี้ก็คือคำทำนายที่ได้รวบรวมมาจากโหรหลายท่าน ท่านผู้ฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ และไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ